ครบแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน
โอเคไปหาที่นู่นนะ
ครับเดินตามประโยคไปก่อนนะครับ
โอเคคุณทำนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับเด็กๆ
เราต้องรีบไปหน่อยเพราะว่า
ต้องนั่งรถไฟด้วยนะรถไฟต้องแบบแพงนะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแพนด้าแล้ว เมื่อก่อนมีแพนด้าลงมากินน้ำเล่นน้ำนะครับ โอเคท่านเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวเอาขึ้นรถตรงนี้นะขึ้นรถตรงนี้รถตรงนี้นะครับ
มาเน่มาเน่
ว้าว ว้าว
เป็นอะไรคะ
เจอกันตอนขึ้นกระเช้าครับผม ครับเช้า เดี๋ยวก่อนครับชุดแรกเร็วครับเร็วครับไวครับ
อ้าวไม่บอกกู
ว้าว ไปพี่ชัย ไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดินใจเย็นใจเย็นพี่ต้มขา
โอเค อนุญาตให้กินได้ตอนเย็น
เปลี่ยนท่าดิ หนึ่งสองสาม
หันหน้ามาได้นิดนึงโอเคหนึ่งสองสามโอเค
โอ้ย กบบ้ากบบอเลยกบภูเขา ใช่ ใช่เหรอ
的游客朋友，
ถ้าเกิดมาอีกรอบ
前方即将到达索道下站。
จีนเหรอ
索道下站
แม่มาเร็ว
为您提供有各类本地特色小吃。
หล่อมากๆเลย
อ่า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ถ่ายรูปครับ
等一下，不要不要噎错了。哦，你们有小熊啊。
ผมมันดี ถ่ายสาวสาวสาวน้ำชา
เออพี่ชายพี่เกม
มาเนี่ย
ขอถ่าย
สาวสาวสาว
ขอถ่าย โอเค
ไม่ได้ลูกเดียวเลย
พี่ไม้บอกกูสาห์เดินคนเดียวแล้วเนี่ย ได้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 ซื้อของมาบ้างไหมครับ
พี่บอมซื้อแต่ของกิน ไหนดูเลยมาเลย
ไหนนะครับขอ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 ดูของหน่อยครับ
แน่นๆเลยนะ
โอ้โห นี่บ๊อบหมากด้วย อะไรไม่รู้เคลือบน้ำตาลอ่ะเอาเลย กล่าวเปล่า
กลัวอะไรไปไปกับเต่า 右边的。